ดังดวงตะวัน ไม่เคยทิ้งท้องนภา ดังดวงจันทรา ไม่เคยทิ้งฟ้า ราตรีผ่านกาลเวลา ล่วงมาจนถึง วันนี้ พ่ออยู่ตรงนี้ไม่ทิ้งให้เราเดียวดาย
สู้เพียงลำพัง พ่อเหนื่อยและล้าเกินพอแต่ใจไม่ท้อ ยังหอบเราไปใน ทุกที่พ่อมันพร่ำสอน ให้เราทุ่มสร้างความดี ไม่ยอมถอยหนีคอยยิ้มให้กำลังใจ หัวใจดังเพชรเด็ดเดี่ยวไม่เคยทิ้งเราให้โดดเดี่ยวแบ่งปันความฝันเดิมพันชีวิตให้เราได้เดินก้าวไป เราอยู่ข้างหลังได้เก็บเกี่ยวอย่าปล่อยทิ้งพ่อให้โดดเดี่ยวสู้เพียงลำพังคนเดียว ช่วยทำให้พ่อได้สุขใจ
หนึ่งชีวิต นำพาล้านคนไปสู่จุดหมายพวกเราทั้งหลาย พ่อคนเดียวช่วยกันจะได้ไหม รวมแรงพลัง สานฝันที่พ่อได้สร้างไว้
ให้พ่อผ่อนคลายสักนิดได้ชื่นใจ จะทำทุกอย่าง ให้ดี ที่สุด แม้ได้เพียงเสี้ยวหนึ่งที่พ่อทำไว้ ทำดีทุกอย่างให้ถึงที่สุด และต้องทุ่มให้สุดกำลังของหัวใจ หัวใจดังเพชรเม็ดเดียวไม่เคยทิ้งเราให้โดดเดี่ยวแบ่งปันความฝันเดิมพันชีวิตให้เราได้เดินก้าวไป เราอยู่ข้างหลังได้เก็บเกี่ยวอย่าปล่อยทิ้งพ่อให้โดดเดี่ยวสู้เพียงลำพัง คนเดียว ช่วยทำให้พ่อได้สุขใจ หัวใจดังเพชรเด็ดเดียวไม่เคยทิ้งเราให้โดดเดี่ยว แบ่งปันความฝันเดิมพันชีวิตให้เราได้เดินก้าวไป
เราอยู่ข้างหลังได้เก็บเกี่ยวอย่าปล่อยทิ้งพ่อให้โดดเดี่ยวสู้เพียงลำพัง คนเดียว
ช่วยทำให้พ่อได้สุขใจ ให้รู้ว่าเรารักพ่อ แค่ไหน
ขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ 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 ตั้งใจกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ลำดับต่อไปเป็นพิธีอาราธนาศีล บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่า ศีลเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้ง เป็นบ่อเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลาย และเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง บุคคลใดชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้ว จะเป็นเหตุให้เว้นจากความทุจริต จิตจะร่าเริงแจ่มใส และเป็นท่าหยั่งลงมหาสมุทร คือพระนิพพาน ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกล่าวคำอาราธนาศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสสมหาสีรังวิโสทะเย
สาธุกราบ กราบ กราบ ลำดับต่อไปเป็นพิธีกล่าวคำถวายอาคารปฏิบัติธรรม สำหรับผู้แทนนำกล่าวคำถวายอาคารปฏิบัติธรรมในวันนี้คือ กัลยาณมิตรสมชาย กัลยาณมิตรสกุลรัตน์ โกศลศุภสิริชัย หันธรรมยังพุทธสาภควโต ปุปภาคณมการังกาโรมาเซ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ มะยัง ภันเต ธัมมะปะฏิปัตติยา เสนาสนานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ นิยาเทมะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ เสนาสนานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สถานที่ปฏิบัติธรรม พร้อมด้วยบริวารนี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ สถานที่ปฏิบัติธรรม พร้อมด้วยบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ก็ขอเจริญพรกัลยาณมิตรสมชายและกัลยาณมิตรสกลรัตน์โกศลสุภสิริชัย ก็ได้ยินข่าวว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดของโยมพี่สกุลรัตน์แล้วเนาะก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ปรารภเหตุทำบุญที่ดีมากนะ ปกติคนหนึ่งเนี่ยเกิดมาเนี่ยยากแสนยาก แต่เกิดมาแล้วเนี่ยรู้วิธีเอาบุญนะฉลาดในการหาบุญ ได้มาทำบุญถวายอาคารปฏิบัติธรรมเนี่ยซึ่งการทำบุญถวายอาคารปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ใช่บุญเล็กๆเลยเป็นบุญที่ใหญ่มากใหญ่ยังไง เรานึกภาพดูนะ พระพุทธศาสนาเนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งอยู่เนี่ยต้องอาศัยพุทธบริษัทสี่เนี่ย ก็คือมีพระภิกษุมีภิกษุณีสามเณรอุบาสกอุบาสิกานะมาอยู่รวมกันเนี่ย แล้วในขณะที่เขามาอยู่รวมกันเนี่ยสิ่งที่จะทำให้เขาอยู่ได้อย่างมีความสุขเนี่ยคืออะไรก็คือที่พักอาศัยเสนาสนะรวมไปถึงอาคารปฏิบัติธรรมนี่แหละที่โยมพี่ได้ถวายทำบุญมาเนี่ยแหละ เป็นบุญใหญ่มากนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาในช่วงเย็นก็ดีช่วงเช้าก็ดีที่มีการสวดมนต์ทำวัดของพระภิกษุสามเณรเนี่ยโยมพี่ได้บุญตลอดนะไม่ได้ได้บุญแค่ทำแล้วจบ ก่อนให้ก็ได้บุญแล้วขณะทำก็ยังได้บุญหลังจากทำไปแล้วก็ได้บุญตลอดต่อเนื่องไม่รู้ว่าโยมพี่จะต้องได้บุญอีกกี่พันปี หลังจากที่อาคารตั้งอยู่เนี่ยไปอีกเรื่อยๆโยมพี่ก็ได้บุญตลอดเพราะที่นี่ก็ฝึกพระ ผ่านไปรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องยาวๆไปเลยไม่รู้อีกกี่พันปีโยมพี่ก็ได้บุญตลอด อาคารปฏิบัติธรรมเนี่ยก็จะมีพระภิกษุที่สามารถเข้ามาอยู่รวมกันทำสังฆกรรมไปด้วย สวดมนต์ทำวัดได้ด้วยเป็นพันรูปพระพันรูปมาอยู่รวมกันเนี่ยแค่คิดก็ปลื้มแล้วทีนี้เราได้สร้างที่พักอาศัยได้สร้างที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยโอ้โหบุญเกิดขึ้นนับอนันต์ต่อเนื่องเลยก็ขออนุโมทนาบุญกับโยมพี่สมชายและโยมพี่สกุลรัตน์โกศลศุภสิริชัยมาณโอกาสนี้ด้วยท้ายที่สุดนี้เนี่ยคณะสงฆ์ก็จะได้ อาราธนาบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายพระอรหันตเจ้าทั้งปวง บารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายบารมีธรรมของคณะสงฆ์ที่ได้ตั้งใจกระทำไว้ดีแล้วรวมถึงอำนาจบารมีธรรมของโยมพี่ที่ได้ตั้งใจประพฤติไว้ด้วยดีเสมอมาขออำนาจบารมีธรรมทั้งหลายเหล่านั้นจงเข้ามาประมวลรวมกันเข้าให้เป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัยทรงผลดลบันดาลอภิบาลปกป้องคุ้มครองและรักษาให้โยมพี่ทั้งสองสุขกายสบายใจคิดสิ่งใดอันเป็นไปดีนังที่ชอบประกอบด้วยกุศลก็ขอให้สำเร็จได้โดยง่ายตามใจปรารถนาทุกประการให้ถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติและนิพพานสมบัติปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยกุศลก็ขอให้สำเร็จที่ผลดังกมลที่มุ่งมา่ปรารถนาไว้ดีแล้วตั้งใจไว้ดีแล้วจงทุกประการ เมื่อถึงคราวหลับตาเจริญสมาธิภาวนาให้มีดวงตาเห็นธรรม รู้แจ้งแตกฉานในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยง่ายบรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธ
กรวดน้ำและรับพรพระเป็นภาษาบาลีสืบต่อไปนะ
ุ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปรณโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพี ติโย
วิวัญชันตุสัมภโร โค วินาสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวสัมพินติโยวิวัญชันตุสัพพโลโควินาสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวสัพพิติโยวิวัญชันตุสัพพโลโควินาสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวันทนาสีลิสเนจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภารังรัตนานตยานุภาเวนะรัตนานตยเตชะสาตุคโลขพยาเวลาโสกาสาตุจุปัทวะอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตชัยสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุธิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวันตุสาพมังคลังราคันตุสามเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสาพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สาธุ
ก็ขออนุโมทนาบุญกับโยมพี่สมชายและก็โยมพี่สกุลรัตน์ โกศลศุภสิริชัยอีกครั้งหนึ่งนะก็ในโอกาสวันคล้ายวันเกิดก็ขอให้โยมพี่สุกลรัตน์เนี่ยมีสุขกายสบายใจตลอดปี ไม่มีทุกโศกโรคภัยใดๆมาพ้องผ่านเลยให้มีทรัพย์สมบัติมหาสมบัติจักรพรรดิติดตามตัวไว้ใช้ทั่วทุกชาติตราบวันที่สุดแห่งธรรมเถิด
สาธุ
เดี๋ยวเราบูชาพระกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราพร้อมกันเลยนะ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
สร้างบุญกันไว้มันไว้ไม่ทิ้งกัน หัวใจเรานั้นต่างผูกพันอยู่กับบุญ จะต่างกันเพียงไหนมากน้อยไม่สำคัญ ทุ่มกันสุดแรงกำลัง บุญเท่านั้นเป็นที่พึ่ง บุญคือกำลัง อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ บุญคอยนำทางชีวิต จากวันนี้ สร้างบุญกันไว้มันไว้ไม่ทิ้งกัน หัวใจเรานั้นต่างผูกพันอยู่กับบุญ จะต่างกันเพียงไหนมากน้อยไม่สำคัญ ทุ่มกันสุดแรงกำลัง บุญเท่านั้นเป็นที่พึ่ง สร้างบุญกันไว้มันไว้ไม่ทิ้งกัน หัวใจเรานั้นต่างผูก พันอยู่กับบุญ จะต่างกันเพียงไหนมากน้อยไม่สำคัญ ทุ่มกันสุดแรงกำลัง บุญเท่านั้นเป็นที่พึ่ง เท่านั้น